ตอนนี้หล่อมากเหรอครับ
มาก
แล้วแล้วแล้ววันมาเก๊าล่ะครับ
หล่อทุกวันเลยลูก
ขอเมาส์ตัวเองหน่อยได้ไหมอะ
ได้
รองเท้ายัดกระดาษทิชชู่ประมาณ เยอะมาก ยึดรองเท้าพี่เจนมา
โอ้
สิงหาซื้อไม่ทันเหรอ
ไม่ใช่ครับอ่ะเห็นว่าสวยดีก็เลยยึดพี่เจนของ
ยืม
ยึดยึดยึดยืมครับยืมยืม
ยืมแล้วคืนนะคะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่คืนดีกว่า
ดีมากทำดีแล้ว
เหมือนที่ยึดมือถือครับ
อ๋อ
ยาว มือถือได้ได้ข้างหลังแล้วครับชั่วคราว
ก็ไม่ต้องคืน
ฮะ
ไม่ต้องคืนแล้ว พี่เจน
เสื้อสิงครับนี่เสื้อสิง อ๋ออ๋อ
เสื้อตัวนี้ใส่ไปเรียนหรือเปล่า
ใช่ครับเสื้อตัวนี้ใส่ไปเรียน กลัวกลับไปเปลี่ยนชุดที่หอไม่ทัน อย่าว่าแต่ให้เพื่อนช่วยทำรายงานเลยครับ ปริ้นให้หน่อยปริ้นให้ที
มีละเคิลอะไร
ก็เขาช่วยนี่
วันไหนมีแล้วเข้างาน ครับ ถูกถูกวันครับถูกวัน ตอนแรกคิดว่าส่งวันพุธ คิดว่าเมื่อวานเป็นวันพุธ ปั่น
ส่งครบทุกวิชาปะ
ยังครับยังเหลือของวันพรุ่งนี้ที่ต้องเอาไปส่งอีก ซึ่งมันเป็นสัปดาห์ก่อนสัปดาห์สอบเนี่ยครับมันมันจะส่งงานเยอะมาก
อะไรวะ
ซึ่งตอนนี้สิงห์กำลังหนักใจว่า เดี๋ยวสิงห์จะบินพรุ่งนี้ตอนกลางคืนแล้วใช่ป่ะครับแต่ว่ามีงานที่ถ่าย เอ็ม วี อ่ะที่ต้องส่งวันจันทร์ แล้วแล้วแล้วสิงห์ยัง กลุ่มสิงห์ยังไม่ได้ทำเลย
แล้วจะทันหรือเปล่า
แล้วจะถ่ายจะตัดต่อกันยังไง
สิ่งให้ให้เพื่อนบินไปด้วยไปทำที่นู่น ให้เพื่อนบินไปถ่ายที่นู่น ด้วยกันเปลี่ยนบรรยากาศ
อาจจะไม่มีสิงห์อยู่ในกลุ่มก็เป็นได้
ตัดต่อเอาก็ได้
อาจจะบอก เฮ้ยขอเป็นฝ่ายตัดต่อนะส่งมานะส่งผ่านอีเมลมานะเราอยู่จีนอะไรอย่างเงี้ย
มีเวลาเหรอคะ
ไม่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 น่าจะมี
สิ่งไม่น่าจะมีเวลา
เวลานอนเอาไปตัดงานเอ้ย
ได้นอนไหม เวลาเล่นเกม
วีคนี้สิงไม่ได้เล่นเกมเลย
โอ้ ย
ไม่ไม่ไม่นับรวมเกมมือถือครับเพราะว่าช่วงนี้เกมมือถือก็ ต้องยึดพี่เจนเหมือนกัน
เล่นแต่เฮดีเหรอคะ
ยึดไอดีพี่เจนเล่น
ปลูกผัก
ล่าสุดก็สร้างโรงภาพยนตร์เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
มีคนไปดูยัง เชื่อเหอะยังไม่ได้จัด
ยัง
ยังชัวร์
ดูดูสิ่งมองคือยังไม่ได้จัดถูกไหม
ยังชัวร์
อ่า กระเป๋าไว้จัดก่อนบินประมาณสองชั่วโมงโอเคครับสักพักก็ลืมของ ไม่ได้นอนเหมือนเดิม ฮะ ได้นอนนอนบนเครื่องให้ปวดคอเล่น
อืม ขอไม่คอหักเหรอ
มีอะไรแกล้งตายไว้ก่อน
แบตนะคะรบกวนไม่ใช้แบตนะคะ
อร่อยครับชอบของหวาน
ของหวานคืออะไรอ่ะ
ของหวานคืออะไร
อ้าวแล้วที่กินไปเมื่อกี้
ไม่สิงไปกินอะไรมาบ้าง
ที่บอกว่าชอบของหวานอ่ะของหวานคืออะไร
กินอะไรมาบ้าง
ชื่อยากมาก
อ้าว
ชื่ออะไรนะ
เอาสิ่งจะจริงจัง
เฮ้ย
อย่าซีเรียส
ไม่ไม่ใช่ข้อสอบไม่เป็นไร
รู้แต่มันเป็นขนมปังเป็นก้อนๆแล้วก็มีม้วนๆแล้วก็มีไอติม
มวนมวน
โอ้โหมันอะไรเต็ม
มวนมวนคืออะไร
ครีมโรเหรอ
ข้ามไปครับ
อ๋อ
โอเคใช่ปะ
อ๋อ
ไหนไหนลองพูดสิครับ
อ๋ออะไรวะ
ช่วยออกให้จบหน่อย
อ๋ออะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
สิ่งจะลืมชื่ออาหาร
แต่รู้ว่าว่าชื่อยากชื่อยาก
โอเคมันยากข้ามไป
ตอนนี้สิงหนักเท่าไหร่แล้วครับ พี่สิงเหรอครับ
เอาสิไง
ห้า
ถามสิ่ง
ห้าห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับประมาณ
อุ้ย
ผอม วันนี้ดูผอมมาก
ทำไมทำไมบอกว่าสิงดูผอมมากแต่บอกว่าแก้มเริ่มมาแล้ว
ไม่
แต่ยังไงก็หล่อ
เป็นคนชอบเก็บแก้มครับ
เก็บแก้ม ครั้งที่แล้วเจออ้วนกว่านี้อีกครั้งนี้ผอม
ไม่วอสี่ชุดหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ผอมจริงเห็นปะเอวเล็กมาก
ตัวเล็กมากเล็กมา
มาก
ก
เห็นปะเล็กมาก
มีไส้ไหมคะ
เอาใจไว้เป็นลม
ไหน
ริว
ไม่เอาไขมันไปเก็บไว้ตรงไหน
ไม่มี
เมื่อวานสิงกินเยอะมากนะ
สิ่งกินเยอะแต่สิ่งไม่อ้วนเลย
ถ้าถ้าถ้าถามร้านประจำที่สิงไปกินพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยครับเขาจะรู้ว่าโหกินเยอะมาก
กินแล้วไปเก็บตรงไหนเนี่ย
ถ้าไม่บอก งุบงิบไว้กินคนเดียวอร่อย
อุ้ย
ร้านประจำคือ ฮะ ว่ายน้ำบ่อยๆว่ายน้ำจะทำให้ยิ่งผอมนะครับ
แล้วไหว้บ้างไหมครับ
เราไม่ได้ว่ายเลยครับ ช่วงนี้งานเยอะมากเลยไม่ใช่งานเนี่ยครับการบ้านเยอะมากเลย
เยอะเดี๋ยวให้เพื่อน สิ่งรองเท้าสวย
ฮัลโหลปิ้นให้หน่อยนะ
รองเท้ารองเท้าอะไรวะ
โทรบอกเพื่อนเอากรรไกรกับกาวมาด้วยนะแล้วก็โทรบอกเพื่อนอีกคนฝากปิ้นมาด้วยนะส่งไปในเมลแล้ว อยากจะพาเพื่อนไปกินข้าวมากๆเลยครับ กินข้าวเลี้ยงหนัง รอดมาทุกวันนี้ได้เพราะเพื่อนช่วย อะไรนะครับ
ใจร้ายอ่ะ
อย่างนี้อ่ะใจร้ายอ่ะ
มีมีคนโฟกัสรองเท้าอย่างเดียวด้วยครับ
สีแบบว่าแบบว่า ใช่
แต่แต่รองเท้าวันไอเนี่ยวันในเซเว่นสวยกว่า
วันไหนนะครับ
วันในเซเว่นน่ะรองเท้าแตะอ่ะสีเขียวอ่ะ
กางเกงคู่นั้นก็เออ
อันนั้นสวยสุด
เฮ้ยรองเท้า
กางเกงนอนอะไรอย่างเงี้ย
รองเท้าไปซื้อที่ไหนมา
ซื้อ โอ้มีทั่วไปเลยครับ
มันยังอยู่อีกนะ
ยังยังอยู่เลยครับแต่ใส่ไม่ได้แล้ว
ยังอยู่อีกนานใช่ปะ
เพราะว่าเหยียบน้ำคือลื่นๆหัวแตกเลย
จะไปซื้อตาม
เฮ้ยแต่ชุดดูดีมากเลยอะ
หมายหมายถึงว่า
ในเซเว่น
วันนี้วันนี้ก็ดูดี
วันนี้อะเท่วันนี้เท่มาก
สิ่งดูดีทุกโอ้
โอ้ย
อย่าอย่าอย่าชมมากครับอย่าหลงตัวเอง
ดีแล้วค่ะดีแล้ว อุ้ยสิงเขาว่าสิงเป็นคนเชื่อคนง่าย
เอา
อะไรนะครับ
เขาบอกว่าสิงเป็นคนเชื่อคนง่าย
เชื่อคนง่ายครับ
ใช่บอกว่าน่ารักน่ารัก
ใจง่ายอ่ะใจง่ายด้วยปะ
อ้าว
อ๋อ
ไม่เป็นงั้นไป
ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีใครอยากคุยกับพี่
เนี่ยเหนียวไม่มีครับเหนียวไม่มี ไม่มีเห็นไหม
เนี่ยพอบอกสิงอย่าทำอะไรสิงทำหมดเลย
จริงอยู่เฉยๆ
อ๋อจริงลืมไปมันมืด ปีกชัตเตอร์มันไม่ไหว นิ่งนิ่งกี่วิครับบอกมาเลย
สาม
สามสาม
วิ
สามวิ สามนาทีได้
หลับเลยก็ได้
รู้จักสิ่งน้อยไป
สิงขอมุกเสี่ยวหน่อย ขอมุก
เฮ้ยนิ่งจริงด้วย เฉยไป
จับเวลานะ จับเวลาอยู่นะ
เฮ้ย
เหมือนหุ่น
สิงหันมาทางนี้หน่อย ต่อต่อยกแล้วหมุนมาทางนี้ค่ะ ช่วยยกแล้วหมุนมาทางนี้
ต่อลากเลยลากเลย
ต่อยกแล้วหมุนมาทางนี้หน่อยค่ะ แล้วแล้วแล้ว
เออ
พี่เจนค่ะพี่เจนช่วยอุ้มแล้วหมุนมาทางนี้หน่อยค่ะ
ยังไม่ครบเลย
อ้าว
ยังไม่ครบสามนาทีเลย
ก็มีซาวมาว่าพอแล้วพอแล้ว
ไม่พี่บอกว่าให้หมุนมาทางนี้
ไม่ครบ
ทำได้ทำได้ถูกไม่งั้นไม่เป็นที่รักหรอก
หน่อย
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สิงเริ่มตั้งแต่ตรงนู้น เอาสิงต้องมองขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาวนไป
อ๋อต้องขึ้นก่อน อาจจะนิ่ง
อันนี้ท่า signature เหรอคะ
มีท่าอื่นบ้างไหมอ่ะ
ถ้ามีท่าอื่นบ้างไหมอ่ะ
คิดท่าอื่นบ้างได้ป่ะ ไม่เอาสาราเฮโยนะ ไม่เอาหัวใจนะ
อ่ะพี่ให้สิเอาท่าเดิมนั่นแหละค่ะ
เออ
ไม่รู้จะทำท่า
ท่าที่คิดที่ว่าหล่อที่สุด ดูดีที่สุด โอเค โอเค โอเค
ตอนปสาม
พี่ยอม
อะไรนะครับ
คือท่ามันเก่ามาก
น้ำเปล่ากับ ได้ครับ
เดี๋ยวเซลฟี่
มืดไหมอ่ะ
มัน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  งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ่งนี้ฟัง อาจจะต้องหันหมุนกลับเพราะว่าแสงมันเข้า แสงมันเข้ามองไม่เห็น
ก็จะอยู่